อ่าโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ เฮ้ยไม่ใช่สอนเนาะ แบบผมมา เนี่ยมาขายตัวเปิดเซิร์ฟนะครับ สองพันห้าร้อย นี่ครับมีอาชีพเยอะอยู่นะครับมีอะไรเยอะเลย นี่ครับอันดับแรกก็เปิดไฟล์รันขึ้นมาได้ปกติเลยครับนี่ รันขึ้นมาได้ปกติเลยถ้าเปิดใน วี เอส วี พี เอส ก็เล่นได้หลายคนเลยนะครับนี่ จะเป็นแบบนี้เลย จะดูเมนูแอดมินกันนะครับ กดปุ่ม home นะครับ กดล็อกขึ้น ไม่ใช่ล็อกละแรงโน้มถ่วงครับ เดี๋ยว ต้องให้ยศก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ยศเลย นี่ครับกดมาตรงนี้เดี๋ยวผมไปหน้าที่ท็อปอ่ะ นี่ครับเข้าไปที่ เอส คิว แอล นะครับ จะมีโปรแกรมสอนอยู่นะครับนี่ นี่ครับ แต่ผมมีแล้ว ยังเปิดไม่ได้นะครับเพราะต้องรัน XAMPP เลย นี่ นี่ครับกด start สองตัวไปรอรอตัวนี้ไม่ขึ้นสีเขียวนะค่อยปิดไป นี่ครับกด Open ไปเลย ปุ๊บนี่ได้แล้ว แล้วก็ไปที่ user นะฮะ user ปึ๊บกดไปที่ data นี่ตังผม ก็เป็น super admin อยู่นี่ นี่ครับกด เอฟ สอง ก็เป็นเมนูกระเป๋านะครับ อ่า อันนี้อันนี้ยังใช้เมนูแอดมินไม่ได้นะครับเพราะ ต้องใส่ตัวนี้ก่อนผมจะบอกอีก นี่ครับเดี๋ยวผมออกก่อนนะครับ ยังใส่ยังยังกดเมนูแอดมินไม่ได้นะครับถ้าเราต้องไม่ได้ทำตัวนี้อ่า นี่ครับ มาที่ เมนู แล้วก็เลื่อนลงมาสุดเลยนะครับ นี่ก็จะมี key Steam ให้เราหานะครับ key Steam ผม key Fivem นะฮะ Ctrl C มาครับ ไปวางใน Google นี่ครับค้นหาไปเลย อ่าที่ใช้แล้วก็ปิดไปนะครับ นี่มันจะขึ้นสีเขียวนี้ก็ใช้ได้แล้วนะฮะ แล้วก็มาสมัครตรงนี้ครับแล้วก็พิมพ์หา ไอ พี เครื่อง ไอ พี คอม นี่ครับ วางตรงนี้นะครับแล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ นี่ตั้งชื่อมั่วมาที่ host home นะ นี่ครับเบล นี่ก็ได้แล้วครับ กด copy มา แล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ key Steam อ่า อันนี้อันนี้หน้านี้เปิดผมผมผมน่าจะมีประวัติเก่าอยู่ละ ปิดไป ประวัติเก่าอยู่ไหน นี่ครับรหัส พี เอ พี ไอ มีใช้ไม่ได้ อันนี้เปิดออกมา อันนี้ใช้ได้นะครับนี่ เปิดถอนออกไปเลยนะครับนี่แล้วก็มาตรงนี้ครับที่ว่า M เรียกว่าอะไรนะ เอ็ม เอ ดี เปล่า ไม่ใช่นะครับ ซี เอ็ม ดี นะครับ ซี เอ็ม ดี นี่ครับ ซี เอ็ม ดี ปุ๊บขึ้นมาแล้วเฮ้ยขึ้นเลย แล้วก็พิมพ์ ไอ พี config นี่ครับก็จะมี ไอ พี นะครับ กดเปิดเข้ามาแล้วก็วางไป ลงทะเบียนมาเลยนะฮะอันนั้นเราต้องล็อกอิน Steam ก่อนนะฮะ นี่รหัสมาแล้ว ปิดไป ก็วางมา นี่กด save นะครับ save เลย แล้วก็ refresh ในโฟลเดอร์ทีครับกดเปิดมา อันนี้ไม่ต้องสนนะครับคือ run ติดแล้วนะครับแล้วก็เข้า FiveM ได้เลย คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ผมจะตัดไปตอนเข้าเกมเลยนะครับ อ่าผมบอกอีกทีนะครับมันมันสามารถเพิ่มคนคนเข้าได้นะครับ อันนี้ผมจะปรับไปแค่สามสิบสองให้มันลื่นก่อนนะครับตอนอัดวิดีโออะอืม นี่ถ้ากดกดขึ้นมาก็ขึ้นมาแล้วครับนี่เซิร์ฟเวอร์ของเราโอเคครับเจอในเกมเลยครับ อ่านี่ ครับก็จะมีมีคุกด้วยนะ
Okay, okay, calm down. If the dog wants lasagna, I'll get the dog lasagna.
มีคุก ด้วย เอ็น พี ซี นี่ก็สามารถลบได้นะครับแต่ผมยังไม่ลบ นี่เมนูแอดมินมาดูกัน เว้ย อ้าว มาชุดนี้ดูที่เมนูแอดมินนะครับ นี่ครับบินได้แล้ว นี่ครับเมนูแอดมิน ไปตรงกระดาษกลางนะครับที่เก็บรถ นี่นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ไปดูโรงโรงพยาบาลก็มาเมื่อกี้นะ มีคุกหน้าโรงพยาบาล ไปดูการหลัดหลักของเรานะครับ นี่ครับ ก็ปกติเลยนะครับ มาดูที่จกปูนว่ามันจกได้หรือเปล่า ถ้าจกไม่ได้เดี๋ยวผมจะใส่หมัดไปให้นะฮะ ให้มันจกได้ นี่ครับ ตังในกระเป๋าก็ปกติเลยนะครับ รอมันขึ้นแป๊บนึง นี่ครับ มันก็จะกระตุกกระตุกหน่อยนะ ผมอัดวิดีโออยู่ นี่ครับ นี่ครับ มันจกได้นะครับ ต้องมีโพลิสสามคนนะครับ มีหมดจกปูนด้วยนะครับ จกสายไฟน่าจะมีอยู่แหละ ตรงนี้ก็จบได้นะครับ นี่ นี่ก็จะมีตัว อี เด้งขึ้นมา ต้องมีโพลิสสามคนนะครับ อ่า ตัวนี้ก็สองพันห้านะครับ นี่ ตัวนี้ก็สองพันห้านะครับ ไม่ไม่แพงนะครับสำหรับผม ก็เอาไปเปิดเซิร์ฟได้นะ
What do you want?
เล่นกับเพื่อนได้
Doc wants to put me on antidepressant.
นี่ที่ซื้อปืนก็ออกให้เรียบร้อยนะครับ เผื่อคนอื่นมาเล่นแล้วก็เกรียน
How? How's it?
นี่ครับ
Cocksucking asshole.
หนีทำไม มานี่ นี่ครับ ไอ้นี่ ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องนะครับ ไอ้นี่ไม่รู้เรื่อง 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 ไอ้นี่ไม่ ไม่รู้เรื่องอ่ะ ไม่รู้เรื่องอ่ะ ถูกไหม นี่ครับ สามารถต่อยรัวได้นะ
Ah! Oh!
เรียบร้อยหลับ
I'm gonna beat the shit out of you!
สามารถกดชิป W ตีค้างได้นะครับ
I'm gonna kill you!
เออหลับเรียบหนึ่ง
We're going to hell!
เรียบร้อยนะครับก็ตอนสองพันห้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า